是要坐去哪里？区。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาศึกษาวิถีชีวิตเกษตรแบบแนวฉบับของคนไต้หวันดูข้าวเขา สวยนะงามงามพี่น้อง เบิดแนวสิเฮ็ดละพี่น้องเอ้ยสองผัวเมียนะคะ ก็คือมา วันหยุดก็ไม่รู้จะไปไหน ไม่อยากจะไปเขา เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันตก เราก็เลยมาดูที่เทาหยวนเขามีจัด นิทรรศการการเกษตรนะคะ ของหมู่บ้านที่นี่เดี๋ยวจะเขียนชื่อหมู่บ้านให้ ตรงนี้นะคะ ก็คือไปเดินดู คือเป็นเกษตรจริง ๆ เกษตรในการดำรงชีวิตของเขาจริง ๆอะไป เดี๋ยวพาไปดู เห็นไหมคะเกษตรเหมือนบ้านเราอุ้ยมีไอ้นี่ด้วยเนี่ย มันเรียกอะไร แถวบ้านดิฉันเขาเรียกว่าบังงูเงี้ยว นี่มันมีด้วยเอ้ยเพิ่งเห็นข้างล่างแก เออ แล้วก็จะมี สวนเขาไม่เรียกว่าสวน มี เขาปลูกข้าวนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาว something นู่นนี่นั่น เออ นี่เห็นไหมคะ ข้างๆบ้านเขาจะปลูกผักพวกเนี้ย เอาไว้กินด้วย ไว้ขายด้วย อะไรเงี้ยค่ะ ไป go เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเกษตรแบบผสมผสานเนี่ย เขาจะมีปลูกพวกผัก พวกข้าว พวกข้าวโพด ในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็ คือถ้าเหลือจากกินเขาก็เอาไปขาย แต่ส่วนมากเขาปลูกอย่างเงี้ยเขาก็คือเขาจะเอาไปขายนะคะ ไปขายตามตลาดตอนเช้าอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ที่นี่อยู่ที่เถาหยวน ก็ไม่ไกลจากไทเปมากเท่าไหร่ เออ ขออนุญาตใส่แมสแล้วกันนะคะ เพราะว่า คือ เพิ่งไปยิงเลเซอร์มา ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นฝ้าค่ะ บรรยากาศดีมาก ๆ เลยทุกคน ดู เขียวขจีมากเลย เห็นไหมคะ ข้างๆเขาก็จะปลูกเป็นเผือก นะคะ ข้างๆ รอบข้างเนี่ยปลูกเป็นเผือก แล้วก็มีผักตัวหนึ่ง ผักตัวนั้นเหมือนเขาจะกินในตัวลำต้นมันอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แล้วก็นาข้าว แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็ถั่วอะไรต่างๆ แล้วก็บวบ นะจ๊ะ ข้างบนนั้นก็จะเป็นเขาขึ้นเขาขึ้นไปนะคะ ก็จะมีหน่อไม้พวกหน่อไม้หวานต่างๆนานานะจ๊ะ ตอนนี้ฉันอยากจะเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน หลังจากที่ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วมาดูปลา เห็นไหมเห็นไหม ปลาเยอะมากเลย ปลานิลนะ บ่อเขาน่ารักมากเลย เลี้ยงปลานิล โอ้ยเยอะมาก อากาศดีจริงๆทุกคนอากาศดีมากเลยอะ ตรงบ่อปลานะคะ ข้างๆบ่อปลามันจะมีตัวดอกไม้แบบเนี้ย เออ สวยดี ต้นอะไรไม่รู้ เหมือนต้น สาคูบ้านเราเลยอะเออ แต่มันไม่ใช่อ่ะ มันมีดอกแบบเนี้ย เออ ที่วันนี้มานะคะ นางก็คือจะมาดูดอกอันเนี้ย นี่ ดอกนี้ คือมันเป็นงานเทศกาลดอกนี้ของหมู่บ้านนี้เขาอะนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยนางก็ร่วงโรยลาไปละ ก็เหลือ นิดๆหน่อยๆให้ได้ชม คือนิดหน่อยมากอะ เออ เหลือเท่านี้ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆว่าดอกนางเป็นยังไง ดอกนางก็สวยนะ ดอกนางสวยจริงๆ นี่ ดอกนาง สวยใช้ได้เลยทีเดียวแหละ เออ เขาเรียกว่าดอกเถาจินรั่งนะภาษาจีนนะจ๊ะ ส่วนภาษาไทยนั้น อันนี้ ก็ไม่รู้จริงๆว่ามันคือดอกอะไรนะคะ ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์เลยว่ามันคือดอกอะไร คือมันสวยอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เรามาคือมันหล่นหมดแล้วอะมันเหลือแค่ดอกสองดอกอะเออ ดอกสองดอกแบบเนี้ย เออ แต่เราก็เห็นว่ามันก็คือมันสวยจริงๆอะถ้ามาในตอนที่มันบานเป็นพุ่มมันก็คงจะสวยมาก นะคะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟร้านหนึ่ง เป็นร้านที่เขาทำเป็นแคมปิ้งให้นั่งกัน เก๋ทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ